เดี๋ยวเราจะเอาพวกนี้ ลงไปแช่น้ำล้างนะครับ ทั้งหมดนะครับ เราต่อนะครับอันนี้เป็นวิดีโอสองนะครับนะ เดี๋ยวผมจะสกิปภาพช่วงระยะเวลาให้ดูและก็ตำแหน่งนะครับ ของบ้านนะครับ ว่าผมทำอยู่ที่ไหนตรงไหนนะครับ อันนี้ร้อนนะครับนี่กำลังร้อนนะครับ ร้อนเสร็จปุ๊บเราก็ลงไปลวกนะครับเอามีดลงไปลวกนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ พอใช้น้ำล้างปุ๊บสะอาดขาววับนะครับ พอเราเอาพวกนี้ลงไปล้างลงไปลวกเสร็จเรียบร้อยเราก็เอาน้ำเนี่ยมาเทล้างจานนะครับอีกทีนึง แล้วเราก็ใช้ไม้ถูพื้นดันออกไปนะครับ เห็นไหมฮะ สกปรกโสโครกทั้งนั้นนะครับนะ เนี่ยสกปรกโสโครกทั้งนั้น สิ่งของพวกนี้ต้องโดนโดนน้ำโดนน้ำร้อนนะครับนะ อันนี้เป็นวิดีโอสองนะครับสองนาทีละ เร็วมากนะครับนะ อันเนี้ย วิธีการทำความสะอาดอย่างเงี้ยมันคือ มาตรฐานนะครับ มาตรฐานความสะอาดเห็นไหมฮะ พื้นใสแจ๋วเรียบเนียนนะครับนะ เห็นไหมครับ ไม่มีคราบแบบนี้ เห็นไหมฮะ ไม่มีคราบน้ำมันแบบอย่างนี้นะครับ อ่ะโอเค โอ้เดือดช้ามากเลยนะครับ อันนี้เดือดเร็วกว่าเพราะน้ำมันน้อยนะครับ จำไว้นะครับว่าเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อ พวกน้ำยาทำความสะอาดคราบมันที่มันราคาแพงๆ เราใช้แค่น้ำต้มเนี่ยครับ ในการล้างคราบน้ำมันเหล่านี้ เนี่ยฮะ เนี่ย ออกนะครับ ออกจากตัว ฐาน ตัวโต๊ะตัวเก้าอี้ที่ใช้วางนะครับ ที่มันอยู่ใกล้กับตัวเตาแก๊สตัวเตา หุงต้มแบบนี้ครับ อืม น่าจะร้อนแล้วล่ะใกล้ละใกล้ละ อืม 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 อากาศเย็นนะครับ เดือดแล้วนะครับนะ เอาละโอเคเดือดแล้วนะครับ อืม อืมนะครับ นะครับสกปรกมากนะครับเพราะว่ามันอยู่ เราก็นำลงไปต้มนะครับ นะครับ อืม อืม ทีนี้เราก็ซักผ้าต่อ วันนี้เราไม่ได้ไปช่วยพ่อเราแบกนะครับนะ วันนี้เราไม่ได้ไปช่วยพ่อเราแบกหญ้านะครับ เพราะว่า เสื้อผ้าเราไม่ได้ซักนะครับเสื้อผ้าเรามีน้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เราก็นำมาใส่ นะครับที่เดิมนะครับ อืม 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 เห็นไหมฮะเศษก้านพริกนะครับตกอยู่ข้างในนะครับนะ โอเค สุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยเอาช้อนมาใส่แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราถ่ายทำตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค เราลืมล้างมีดนะครับเดี๋ยวเราต้มน้ำใหม่นะครับต้มด้วยอันนี้นะครับแล้วก็ล้างนะครับ อันนี้วิดีโอสองขอจบก่อนนะครับอันนี้แปดนาที